อาการของรุ่นนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเลยอาจจะมี จอดดับเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเติมคันเร่งกระตุกเนี่ยเติมคันเร่งถอนคันเร่งกระตุกเนี่ยมีแทบทุกคันแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ พี่ๆหลายๆคนออกมา ใช้งานในเชิงรับจ้างนะครับ หรือว่าขับเหมือนขับแท็กซี่ครับ ตอนนี้กำลังได้เป็นที่นิยมนะครับ ในรถในกลุ่มลีมูซีนที่ในรถเกรดพรีเมียมนะครับ ก็คือ Toyota Camry นะครับ ในช่วงปี 2019-2020 Generation นี้นะครับ ต้องบอกนะครับว่าเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ เป็น Dual Injector นะครับ มี ทั้งหัวฉีดแบบธรรมดา แล้วก็หัวฉีด Direct อยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับยัง ต้องบอกว่ายังไม่จบ 100% นะครับสำหรับการติดแก๊สนะครับ ผมถือว่ายังไม่จบ 100% นะครับ แต่มันก็ต้องติดนะครับ ต้องติดไปด้วย แล้วก็รอการพัฒนาไปด้วยนะครับ ของเรื่องอุปกรณ์แก๊สนะครับ จะบอกว่าจบ รุ่นนี้จบแล้วครับ แต่ต้องเข้ามาจูนบ่อยๆสำหรับผมถือว่ายังไม่จบนะครับ ก็คืออาการของรุ่นนี้นะครับ ประจำรุ่นเลยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยอาจจะมี จอดดับเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเติมคันเร่งกระตุกนี่ เติมคันเร่งถอนคันเร่งกระตุกเนี่ยมีแทบทุกคันแน่นอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องติดนะครับ เพราะว่าจะไปวิ่งน้ำมัน มันวิ่งไม่ได้นะครับ มาดูมาเข้าเรื่องกันเลยของคันนี้นะครับ ของคันนี้นะครับเป็น Toyota D4S นะครับ ปี 2019 ติดเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่ยังไม่ได้จูนนะครับ ตอนแรกลูกค้าบอกว่าจะมารับรถวันจันทร์แต่ลูกค้าขอเปลี่ยนรับรถวันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาจัดการให้ลูกค้าให้มันเสร็จไป งานติดตั้งก็จะเนียนๆเลยนะครับ เรื่องการติดตั้งไม่ต้องห่วงครับ ที่ผมเนียนแน่นอน คุณภาพแน่นอนนะครับ คันนี้ก็ D4S เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ปรับจูน แต่ตอนนี้ปรับจูนมาประมาณลองเทสมาประมาณ 40 41 กิโลนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเข้าใจนะครับ เนียนไหมครับป่ะ ตอนวิ่งยาวเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมันก็จะวิ่งปกติเลยนะครับ แต่ตรงที่มันมีปัญหาก็คือช่วงรอบวิ่งช้าๆนะครับ ถอนคันเร่งเติมคันเร่งครับมันจะมีกระตุกนิดนึง นะครับ
เดี๋ยวลองไปดูตอนจ่ายบัตรถ้าเราชะลอนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะพาลองลงไปเทสข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ถ้าบนทางด่วนนี้เหยียบไปเลยครับ
เหมือนกับใช้น้ำมันนะ
เหมือนกันทุกอย่างครับเหมือนกันทุกอย่างปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะปัญหามันอยู่ตรงรอบประมาณ
เราตั้ง
ความเร็วประมาณ 40-60 ครับ ความเร็วประมาณ 40-60 นะมันจะมี ถอนคันเร่งเติมคันเร่งแต่จังหวะเนี้ยมันจะเป็นจังหวะที่เราใช้งานเยอะที่สุดนะครับถ้าเราใช้ในเมืองอ่ะมันอาจจะเจอได้บ่อยขึ้นนะครับ ก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ อย่างของผมก็ ลูกค้าที่ติดตั้งไปจากผมไม่เคยทะเลาะกับลูกค้านะครับในเรื่องพวกนี้นะครับ ก็คือผมจะแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนเลยนะครับ คือไม่หมกลูกค้าเลยครับมันปัญหาตรงไหนคือเราต้องเคลียร์ให้ลูกค้าให้จบก่อนติดตั้งเห็นไหมครับเมื่อกี้มันจะมีกึกนิดนึง นั่นแหละครับ
ถ้าเบาปุ๊บเหมือนมันจะไม่คุ้มในน้ำมัน
มันจะถ้าเบาคันเร่งปุ๊บมันก็จะกึกนิดนึงนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องรับในจุดนี้ได้ก่อน เดี๋ยวแบตกล้องก็จะหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าลงไปลองเทสในรอบต่ำๆอีกทีหนึ่งแล้วก็จะส่งงานเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งรถรุ่นนี้นะครับทางผมรับติดตั้ง รับดูแลจบหมดนะครับ ทั้งแก้ไขด้วยนะครับ อาจจะยังไม่ 100% แต่ดีแน่นอนครับ ยังไงก็โทรสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ 061-552-7069 ครับโชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสยินดีดูแลครับผมสวัสดีครับ